วันพุธปิดร้านตัดผมค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราหยุดตัดผม แต่เราไม่ได้หยุดทำงาน เป็นวันที่เราต้องจัดการกับเรื่องกล้วยๆ แล้วเราก็มาตัดใบตองกันเลย กล้วยน้ำว้าเขาจะมีหน่อเยอะ เราต้องตัดแต่งให้เขากันเป็นประจำ เราเอาส่วนใบของเขามาขาย ก็พอได้เงินกันมาได้บ้างค่ะ หัวปีเราก็ไม่ตัดทิ้ง ได้เงินกันมานิดหน่อยก็ยังดีค่ะ แล้วเราก็ได้กล้วยหอมแก่กันอีกหนึ่งเครือ เครือนี้เราจะบ่มขายเองที่หน้าร้าน เสร็จแล้วเตรียมลำเลียงเอากลับบ้านกันเลย วันนี้เราได้หัวปีหนึ่งกระสอบ ใบตองหนึ่งกระสอบ กล้วยน้ำว้าสองเครือ ส่วนกล้วยหอมเราต้องทิ้งไว้นี่ เพราะเอาไปไม่หมด ไปกันเลยค่ะ พร้อมกับรถคู่ชีพของเรา ไปกันเลย เดินทางมา 8 กิโล วันนี้เราได้รายได้จากการเกษตร เท่านี้กันค่ะ